หว่าเฮ้ยมันคือมังกือเฮ้ยมันคือมังกรเฮ้ยมาถูกแล้ว
สวัสดีนะครับอยู่กับช่อง Auto No,5 วันนี้เราจะไปล่าค่าหัวหลังจากที่ผมฟาร์มมัดผมมังกรแล้ว ค่าหัวผมก็เหลือแค่ห้าจุดหนึ่ง M นะครับ ระหว่างฟาร์มนะ วันนี้เราจะไปล่าค่าหัวกัน มาทุกคน วันนี้ขออภัยนะที่ผม แล้วมันแหลก นี่ทุกคน เจอเหยื่อรายแรกหลาย รายแรกแล้ว แล้วเรื่อยๆไม่โดนเลยทุกคน มันคือไม่โดนเลย มันคือมอน เนี่ย มันใช้ผลประตูหรือเปล่า นั่นไงโดนแล้ว นั่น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 เจ็บเจ็บ เจ็บนี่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  ไปดิเจ็บเจ็บ โดน หายตัวไปไหนวะ เห็นไหม หายตัวไปไหน
ผมเห็นครับ
อยู่ มันหายตัวไปไหน มันอยู่นี่ ใช่มันกำลังบวกกับใครอยู่ไม่รู้ ประมาณ ประมาณ เอ้ยเอ้ยเอ้ยทุกคน ผมไม่ไหวแล้วหนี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  ผมไม่ได้เล่น Blox Fruits นานนะทุกคนอันนี้ผมซื้อรหัสใหม่นะรหัสเมื่อกี้ผมโดนแบนนะทุกคน โดนแบนข้อหา เออชิบหายละชิบหายละ กูว่าแล้วทุกคน วันนี้ ผมเสียผู้ช่วยไปละ นั่นคือ เพราะอะไร บางคนคอมเมนต์มา ขอดูผลหน่อย ผลรู้ผลของผล ไม่ได้ของผล หนอนผล จับอุ้มผล ผลมังกร สอง ต้มใส่ หนึ่ง อ้าว กับปีที่ต้มไง ไม่รู้จักฉัน เจ โนลา ฉันไม่รู้นะแดดแดดแดดแค่ ทุกคนดูท่ามังกรเหมือนผมที่ แดงไทยสอง นะคน ไม่ได้ค่าหัวแถมยังเสียค่าหัวไปอีก ฮะ มีคนโปไปแล้ว ว้าว ทุกคน จบไปแต่เพียงแค่นี้นะ วันนี้คือผมได้ห้าล้านอะ มาคืน ต่อไปนะ ที่คลิปมันจบเร็วมาเลยจ้ะ ใครชอบกดไลค์กดแชร์แล้วผมจะมาทำใหม่ในวันพรุ่งนี้ แล้วผมจะตามล่าหาผลโมจิให้ได้ บ๊ายบายสูญสลายจ้า